ได้ข่าวว่ามีของแจกนะครับทุกคน
โอ้ยกลืนหมด
ใกล้วิ่งหนีนะครับพี่เสือ
ของแจกอะไรเอ่ย
ลูกชิ้น
โอ้
วิ่งมาแล้ว
ลูกชิ้นอุ้ยเกือบไม่ทัน
ได้คนละกี่ไม้
โอ้ได้โดนละกี่ไม้คะเนี่ย
กี่ไม้เนาะ
สองไม้
เราสอง
โอ้โหคนละซองไม้วิ่งมานะเนี่ย
คนละสองไม้
วิ่งมาครับ
เอาไปค่ะ
แทบจะ
อยู่ตรงหน้าปู่
พี่นานาเอา
ไม่ทันเลย
นาคราชนะครับ
ไปเองนะ
เอฟ ซี จากคุณแก้วเนาะเลี้ยงห้าร้อยบาทครับ
โอ้โห โอ้จากไหนนะคะ
เอฟซีของแม่ละเนาะจากคุณ
จ้า
คุณแก้ว
แก้ว
จากคุณแก้วนะคะ
แก้ว
แก้ว
คุณแก้วอยู่ใสอยู่กรุงเทพแล้วอยู่เมืองนอกแล้ว
เอาไม้ออก
เออเอาไหมเอาสักยามันนั้นนะ
อยู่ อยู่ใส่เนาะคุณแก้วเนาะ
โอ
ขอบคุณ
ทาง
้
คุณแก้วนะครับ
ไม่เหี่ยวจะหอดดอก
ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่เลี้ยงลูกชิ้นนะฮะ
เกือบจะไม่ทันแล้วค่ะขอบคุณนะคะที่เลี้ยงลูกชิ้นวัน
ห้าร้อย
อ๋อมีน้ำจิ้มแบบอะไรเนี่ยโบราณใช่ไหม
นี้นะคะ มีน้ำจิ้ม แบบโบราณแบบ
ไม่รู้
หมอหนุ่มนะครับหมอหนุ่ม
แบบอร่อยอร่อยเลยนะคะเนี่ย
เอามาเป็นถุงเลยลูก
แบบไหนอร่อยกินแบบนั้น
ครับผม
นี่ค่ะ
กับหมอหนุ่มสายเอสอี
ลูกชิ้นหมูอร่อยมาก
เอฟ
ลูกชิ้นหมูอร่อยมาก
เฮ้ยนุ่มอ่ะ
ขอบคุณ
มีถึงกับ
ค่
ค่ะ
ยา
ะ
ขออนุญาตใส่ถุงนะคะ
ลูกชิ้นหมูอร่อยมากนะฮะมีมีการ
สาย
confirm มาจาก
อีลาใส่ให้แม่เนี่ย
เดี๋ยวด็อกเตอร์หนุ่มครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะ
มีการ confirm มาจากคุณแม่แล้วนะฮะว่าลูกชิ้นหมูอร่อยมากนะฮะ
ใช่แล้ว
ครับ
ขอบคุณค่ะขอให้เฮงๆปังๆนะคะ
แม่ใส่น้ำจิ้มให้นางด้วย
คลิปนี้ก็แสนวิวอีกแล้วนะ
สุขภาพ
เพราะว่าช่วงนี้มีแต่แสนวิวแสนวิวนะครับ
เอาเอาน้ำมาเลย
ค่ะอายุมั่น
ถ่ายอะไรก็ต้องแสนวิวนะ
เด้ ออยู่ดี
เอ ไอเอ ไอ ฟังไว้นะ ช่วงนี้กำลังกระหายวิวนะครับ
เอไอ ครับ ตรงข้ามบ้าน
กำลังกระหายวิวต้องการเงินนะฮะ
วันละแสนหรือคลิปละแสน
สวัสดีค่ะ
ไป
คลิปละแสนคลิปละแสนนะครับ
ราชนะครับก็เดี๋ยวจะหน้าฝนยังไงก็
พี่เสือมันขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้ปังๆนะคะ
มา
พี่เสือให้ป
กระโดด
ขอให้
ังๆเนอะ
ขี่ควายแล้ว
ปังๆนะคะ
ให้เสือเสือฟัง
ก็กระโดด
ช่วยดันด้วยนะคะ
ฟัง
เล่นตมกันนะครับฝรั่งก็จะมาอาบแดดที่นี่
เสือไม่ต้องเอาไม้ออกแม่
เดี๋ยวเสือจะเอามา
กันนะมาขี่
ไม้ไม้มันจะ
ให้
กระโดดเล่นโคลน
ยาว
เอาเหรอ
โคลนกันอาบแดด
มีผักด้วย
เลย
แล้วเสียบให้ไม้หนึ่ง
เอามีด้วยเหรอ
กินหมดแล้วก็ลืมผัก
ขอน้ำแน่
ใช่ กินหมดแล้วก็ลืมผัก
กินเสร็จเพิ่งนึกออกว่ามีผักว่ะ
อืมขอน้ำไหนล่ะ
มาต่อยกำลังเพ้นหน้าอยู่เนาะ
อย่างนี้ต้องต้องขอชุดใหม่อีกชุดหนึ่ง
เรากำลังเก็บผักนะคะ
จ้ะ
นะ ลูกลูกชิ้น
มาต่อยกินไปแล้วสี่ไม้นะฮะ
ลูกชิ้นหมดหรือยังแม่
โอ้โห
ยังไม่ถึง
เยอะมากเลยค่ะอิ่มแล้ว
ยังไม่ถึงเหรอ
ลูกลูกชิ้นหมดหรือยัง
ค่ะเที่ยงนี้นะคะ อาหารเที่ยงของเรานะคะนี่ค่ะ
หมดแล้วนี่พี่เสือคนสุดท้ายนะครับ
นี่นะคะนี่ค่ะ
อ่าหมดแล้วใช่ไหม
อาหารเช้า
หมดแล้วไม่มีแล้ว
อ่านี่ค่ะ
เอามานึ่งอีกยังไม่ครบ
กลับไปเอาอยู่
อ๋อไปเอาอีก
โอ้ไปเอาอีกอยู่
ใช่แล้วยังไม่ครบค่ะ
อ๋อไปนึ่งนึ่งที่ไหน
นั่งที่นี่แหละเนี่ย
ง่ายๆหลังบ้าน
อ๋อนึ่งตรงนี้อ้าวลืมเห็นนะฮะหม้อนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ
นะหม้อนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะทำสดๆเลยนะคะ
พอดีเลยเราได้กินของนึ่งนะไม่ใช่ของทอดเราจะได้แบบ
ใช่แล้วค่ะช่วยลดด้วยนะคะ
ลดการบริโภคน้ำมันนะฮะ
ค่ะ
ใช่ลดน้ำมันนะคะวันนี้
เพื่อสุขภาพนะคะ
เพื่อสุขภาพแล้วก็หุ่นดีนะครับ
ค่ะ
นะขอบคุณชื่อ
เสือพาไป
ขอบคุณนะคะ
อะไรนะ
แก้ว
ขอบคุณคุณแก้วนะครับผมนะฮะ
คุณคุณแก้วนะคะ
ขอบคุณที่ทำให้พี่เสือได้แสนวิวอีกแล้วนะครับ